Unbox Vlog 005 ตอน shockprice of Uniqlo Ultra Light Down Jacket วันนี้เราจะมา unbox เสื้อขนเป็ดจากแบรนด์ Uniqlo นะคะโฉมใหม่ใส่สบายยิ่งขึ้นค่ะ มีชั้นเคลือบสะท้อนหยดน้ำประสิทธิภาพสูง แล้วก็ดีไซน์แบบพับเก็บได้ในกระเป๋าขนาดกะทัดรัดนะคะ แถมยังปรับดีไซน์ใหม่ให้ดูปราดเปรียวยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
เราไปซื้อเมื่อวันที่ 16 สิงหาค่ะ แล้วก็เป็นลดราคานะคะ ยูนิโคลของแท้นะคะ Ultra Light Down ค่ะ ลองมาให้ดูนะคะ ราคาเต็มค่ะ ก่อนลด 2,990 ไซส์ XL นะคะ เรามาดูราคาลดกันดีกว่า เด่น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  เหลือ 790 บาทค่ะ 790 บาท เสื้อขนเป็ดนะคะ ทุกท่านเสื้อขนเป็ด นุ่มมากเลยค่ะ อาจจะเป็นเพราะช่วงโควิดมั้งคะ ที่เขาลดราคา เราไม่ได้ไปไหนด้วย เราไปไหนก็ไม่ได้ด้วย ซื้อเก็บไว้ก่อนค่ะ ขนเป็ด แกะให้ดูข้างในนะคะ ลื่นปื๊ดค่ะ เย้ แล้วก็ตรงนี้เป็นตัวล็อกนิดนึงนะคะ แล้วก็ออกจุ๊บ นี่ เรียบร้อยค่ะ ลื่นปื๊ดข้างในสวย สวยข้างในเลยค่ะ ข้างในมีถุงใส่ด้วยอีกรอบนึง ไว้ใส่เก็บของนะคะ อาจจะเก็บพาสปอร์ตหรือเก็บเงินก็ได้ค่ะ มีสองด้านเลยค่ะ ถุงสองด้านค่ะ เรียบร้อยมีตา นี่มีคำแนะนำการซักอยู่ในนี้ด้วยนะคะ เสื้อขนเป็ดของยูนิโคลอันนี้นะคะ ก็จะมีถุงใส่มาให้ แล้วเราจะมาดูกันว่าเวลาเราพับเก็บพับยังไง ฟองเหลือมาแค่นี้เองนะคะ แล้วเราก็ใส่ถุงค่ะ อาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยหน่อยนะคะ
Oh no!
เสร็จแล้วค่ะ ปึ๊บ ตัวนี้เป็นตัวปลดล็อกนะคะ กดแล้วรูดเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ Ultra Light Down นะคะ พร้อมถือ พร้อมออกเดินทางแล้วนะคะ ดึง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  อย่างนี้ประหยัดเนื้อที่นะคะ พกพาสบาย คุ้มที่สุดเลยค่ะ